สวัสดีครับ มาดูกันว่าวันนี้เรามีอะไรให้ทำกันครับ เป็ดครับ ตอนนี้เราแช่น้ำแข็งไว้ก่อน อันนี้เรามาดูวิธีการเสียบเป็ดนะครับ
เสียบเป็ดเหรอ
เขาเรียกอะไรครับพี่
ไม่รู้
โดยเชฟลี่นะครับ เชฟลี่ เชฟลี่นี่มีฉายานี่เหล่าเซียนซอยเก้านะครับ
ไม่ได้ผัดแล้วไม่ไม่ไม่ได้ใช้สูตรผัด ต้มแล้วก็ค่อยมาหั่น
ต้มหมดแล้วใช่ไหม
ยังไม่รู้เลยข้างในอยู่ข้างในไอ้ไอ้น้ำมันทำอยู่ เพราะว่าที่แรกไอ้น้ำยังไม่มาไง มาแล้วไม่รู้มันทำหรือยัง เดินเข้าไปดูหลังบ้าน
เอาเลยพี่เสียบ
เอาเงินเอาเงิน
นี่เราดินกบเพื่อที่จะไม่ให้ควันเข้าใช่ไหม
อยากไปขับด้วยซ้ำแต่มันออกไปไหนไม่ได้นี่ก็นี่เขาจอดรถรอหน้าบ้านถึงออกมาได้ ไม่มีรถผมมาสักคันเลยนะ
เดี๋ยวเราไปส่งอีก
ผมให้ เราไปส่งผมอีก ได้เล่นกันเล่นกันเล่นกัน
โอ้ยผมเรียกเขาไม่ได้หรอก
เล่นได้เล่นได้
เดี๋ยวดู
แต่เราไปเล่นไงตรงๆ
รวยใช้เลยมันจำ มาไม่ได้หรอก
ตีเขาเราเอาลูกเราเล่น มันไม่ตีเขาอ่ะ
ผู้ใหญ่มันไม่เข้าใจอ่ะเนาะ
ไอ้ตรงๆมันจะถามขวบไปที่ทุกขวบขึ้นไปแย่งรถมันก็ฟาดเอาตรงๆก็ร้องลูกไอ้บอยใส่พา แล้วเราเราแล้ว ลูกเราให้เรา เตะไม่กล้าพาไปเล่น
อันนี้ใช้น้ำมันอะไรพี่
น้ำมันเก่า น้ำมันที่ใช้ทอด
อ๋อ
ตีแต่เขาก็เลยอยากย้อนออกมา ใจเราอะอยากพาไปเล่น มันเล่นแล้วอย่างนี้มันไม่เหมือนคนอื่นมันเล่น
ไก่อบฟืนนะครับไก่อบฟืน
ข่าว
เริ่มแล้วนะครับตอนนี้
ข่าวลงยับเลย ข่าวลงมา
ไก่อบฟืนในตำนานครับ
วันนี้ไม่ได้เลย ข่าวลงยับเลยวันนี้
นกไปทำกับแก้มกินหน่อย
นี่ยังต้มอยู่เลยพี่
ฮะ
ยังต้มอยู่เลย
แย่แย่
อ้าวไม่รู้ดิ
อยากกินกับแก้มให้นกนะลงมือหน่อย ไข่เจียวยังไม่
อ้าวอ่าให้นี่
เอาเลยครับเชฟ
ช่วยช่วย
เอาแค่ไม่ตายเลย
นี่มาหา
อันนี้ต้องใช้เวลาใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้านาที
สี่สิบห้านาทีนะครับ นี่เป็น ซุ้มเหล่าเซียนนะครับซอยเก้าครับ
ยายหมดย่างหวยอ่ะ
ที่อื่นเขาใช้ฟางครับที่นี่เขาใช้ฟืนครับ
ที่นี่สิ้นปีเดี๋ยวเราไปเปิดโควต้า
เปิดไม่
สิ้นปีมันเปิดให้
ยายวางเนี่ย
อ๋อเข้าไปแล้ว ลองเทสดูเลย
แล้ว
ไอ้เหี้ยกูเอาหลังคาใส่ไปด้วยขับไปเรือบินเนี่ย
เฮ้ย
โต้ลมหาย
จับเลย จับจับเลยที่การ
หายวะ
แล้วนี่ด้วยนะย้อนขับมาไทยคนเดียวที่รีบขึ้นกับกูสองคน ขับไป
ตอนนี้ ห้าโมงครึ่ง
เอาสี่สิบห้า
ห้าโมงครึ่ง
อ่า
ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับ
ไอ้ที่หนึ่งเจ็ดนะตามตั้งนานเนาะ ออกหวยมันแล้ว
ไปตามลูกน้องมาช่วยเหรอ
ลูกน้องติด
ลูกน้องหายเลยแบบ
ลูกน้องติดงาน
น้องติดงาน
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ห้า
เวลายัง
กำลังพี่กำลัง ห้าโมงครึ่ง หน่อยหายเลย
อยากยากมันไหนมันอร่อยเหรอ อันนี้นะถ้าได้อยากกิน
อร่อยไหมเนี่ย
โอ้โหพี่ออสปักปักร้อยพี่ จากข่าวอยู่ไหนมาถอยฟอร์จูนป้ายแดง ผมก็ไม่รู้แต่ผมเห็นเขาถอยฟอร์จูนมาป้ายแดงแล้วพี่ผม
หลังอยู่ฝั่งไหนพี่หลังอะ หลังอยู่ฝั่งไหน
บ่อปลาเก่า
หลังเป็ดอะ
หลังยังไงวะ
หลังด้านหลังเป็ดอะ
ไม่รู้อ่ะ
ไหนข้าวหอม แล้วลูกผมมาเป็นกระเทยเนี่ย ต่อ
เลยไม่กลัว
ดี
เพราะวันนั้นก็เติมหลายรอบ
ไม่เปลืองรถไม่เปลืองลาดิตรง
ตอนนี้ข้าวหอมเรียนอยู่มานาน
กู้นี่แหละถ้ามั่นใจ
มานา ไอ้เจ้าแสนนะ
เออไหนหัวเลย
ตอนนั้นหอมไปเข้ากี่ขวดสองขวดสามขวด
ผมก็เข้า
โอ้โหเพิ่งขวบห้าเดือน
โอ้ยแรงเข้าเลย
โอ้โหปล่อยเผื่อเลี้ยงเองก่อนเลี้ยงเองก่อน
ลูกมาแล้วเว้ยไฟ
ปั่นป่วนแล้วครับ ตอนนี้ปั่นป่วนแล้วครับ โอ้เหลี่ยมเหลี่ยมนี้ไฟ
อยากไปโรงเรียนอยาก
เหลี่ยมเหลี่ยมนู้นไฟไม่ค่อยลุกนะ
เยี่ยมนู้นไปเยี่ยมนู้น
กำลังขึ้นกำลังขึ้นพี่กำลังมา
เดี๋ยวค่อยๆใส่เรื่อยๆ
เปิดด้วย
เฮีย มานี่
เฮีย รุ่นเดียวกันมันก็เล่นกันได้สบาย รุ่นเดียวกันกันหมด
สองเก้าเหรอ
สภาพสองวัน เนี่ย อย่างกับงูเหลือม
ทำไมไม่หนักวะ ไฟแห้งเลยวะ ไม่แห้งเลยวะ บ้านอยู่มั้ย
ต้องใส่กี่รอบอะพี่เล็ก
ไม่รู้ก็ใส่ไปเรื่อย
ใส่เรื่อยๆ ตามครบเวลานะ
ๆตามเวลา
แต่ทำไมผมทำเป็นกระสอบป่านเนี่ยเมื่อก่อนกระสอบป่านมันเยอะ คุมสามใบนะ
อันนี้ทำไง
พอมันมอดเสร็จปุ๊บก็จบ
ก็อ๋อพอดีให้เราไป
มอดมอดหมดก็พอสุกพอดี อย่างนี้มันจะไหม้ มันเป็นกระปาด อะไร
ด่วนจะใกล้หมดเลยไหวโดยลงไหม
ได้มามาวันแรกอะเนี่ย
ใช่ครับพี่
เช้านี่เลยเนาะ
แป๊บเดียวครับ มามาเร็วพี่
มามาแผงแรก
เอา เอาเอาเข้าไว้
ง่ายง่าย
เอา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 
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
เอาครับมาดูกันนะครับ แน่แน่ไม่เหลือครับไม่ครับ
โอ้ อะไรครับ
เย็ดเค
เออ
นี่มันไก่ดำนี่หว่า
เฮ้ยไง มึงยังไม่ทำยูทูบอีกเหรอโอ้ยอดยอดเลยหายากอะ
เฮ้ยไม่ได้ได้พี่ได้
เออยอดเลย
คือ
เออเฮ้ย
ปีกไม่เหลือให้แดกแล้วอ่ะละลายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเชฟไหนวะ
เชฟดูผลงานเชฟครับ
ยกโป้มาทำเหรอ
แม่งเอ้ย
มีแล้วบอกมีแล้วออกหน้าตัวหนึ่ง
กินกินได้แค่เนื้อก็ดีแล้ว
โอ้ยหายากนะเนี่ย
แม่งสู้อาจารย์แปงไม่ได้ป่ะ
โอ้ยก
อาจารย์แปงยังมีฝีมือกว่า
อุตส่าห์เที่ยวนี้เราทำไฟเบาๆนะ
เอออ๋อ
คิดว่าเที่ยวนี้ไฟมันได้นะไฟมันไปเรื่อยๆ
อ
เออื
ม
หนักเลย ไอ้มันรั่วไหมมันรั่วมั้ง
อันนี้แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ
มันมีคำอธิบายนะ ต้องเลาะต้องเลาะกิน หนังน่าจะละลายไปหมดแล้ว กินได้แต่เนื้ออันเนี้ยกินได้แต่เนื้อของจริง
โอ้ โอ้ อะไรเอาเนื้อเอา เชฟปิดหลุดครับตอนนี้
ไหนขอชูแบบ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้สวยตรงนี้สวยข้างใต้ถ่ายข้างใต้
อ๋อก็ยังมีจุดที่สวยอยู่นะ
โดนบังไว้
เอาครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ ไปต่อไม่เป็นแล้วครับ